ฮัลโหลคลิปนี้จะพาท่านมหาเศรษฐีทุกท่านมาทำ task กันจ้า เมื่อเราเข้ามาที่หน้าระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนมาที่โปรไฟล์ตัวเองด้านล่างนะคะ มุมขวามือค่ะ จิ้มเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวเจ็บจ้า จากนั้นนะคะเราก็จะเลื่อนขึ้นไป นับตั้งแต่แถวข้างล่างนะคะ ขึ้นมา 1 2 3 จะเห็นคำว่า Daily Task สำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ดูตรงนี้จ้านะ Daily ตัว D A I L Y T A S K จิ้มตามที่นิ้วแม่ประวานจิ้มเข้าไปนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้แม่ปานก็จะเลือกทำ task หลักใน Facebook นั่นเองค่ะ ข้อ 82 ให้เราจิ้มที่ดูรายละเอียดได้เลยจ้าอ่ะมาแล้วนะจ๊ะเขาบอกว่าโพสต์แบนเนอร์ลง Facebook วิธีทำก็คือให้เราดาวน์โหลดแบนเนอร์ใน task นี้นะจ๊ะอ่ะแบนเนอร์อยู่ไหนเลื่อนเข้าไปดูเลยมาจะดาวน์โหลดแบนเนอร์ก่อนจ้ะเห็นไหมไฟล์สำหรับ task นี้no 82 ให้เราจิ้มตรงนี้ค่ะ นี่คือแบนเนอร์นะจ๊ะอ่ะเราใช้นิ้วเรานะคะ จิ้มไปที่รูปแบนเนอร์แล้วก็ดาวน์โหลดรูปภาพเลยจ้าอ่ะดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งก็ได้สำหรับใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วอยากดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะอ่ะดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอ่ะกดมาที่ลูกศรตรงนี้นะคะ มาด้านล่างละ ให้เราเลื่อนขึ้นไปข้างบนใหม่นะจ๊ะทุกคนมา เราจะทำทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนจะแบบง่ายๆนะจ๊ะอ่ะค่อยเราดาวน์โหลดแบนเนอร์แล้วใช่ไหมคะ มาทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ เราจะมาเลือกแฮชแท็กค่ะ นี่จ้ะทุกคนอ่ะคัดลอกตัวนี้ไปก่อนนะจ๊ะมาคัดลอกปั๊บออกจากหน้านี้ไปก่อนนะจ๊ะทีนี้เราจะไปที่หน้า Facebook ของเรานั่นเองจ้ะมาหน้า Facebook เลยจ้ะนี่นะคะ มาจ้ะให้เรามาที่เครื่องหมายบวกข้างบนเห็นไหมเห็นไหมคะเครื่องหมายบวกข้างบนตรงนี้นะจ๊ะเนี่ยเราจะมาโพสต์นะคะ ตรงนี้เป็นแบนเนอร์เนาะเราก็จะมาเลือกรูปภาพตรงนี้จ้ะรูปภูเขาตรงนี้แบนเนอร์ที่เราดาวน์โหลดเมื่อสักครู่จ้ำมาเลยจ้าหนึ่งแล้วนะจ๊ะทีนี้เราก็คิดแคปชั่นก็คือทำธุรกิจกับ Selection ในยุคนี้ดียังไงไม่มีเงินทุนก็ทำธุรกิจได้แม่ปานจะใช้คำนี้นะคะ ไม่มีเงินทุน ก็ทำธุรกิจได้ไม่มีเงินทุนนะ
ค่าของ
ไม่ก็ทำธุรกิจได้Selection จัดให้อย่างเงี้ยแม่ปานจะพิมพ์อย่างนี้นะคะ
โอ้โอ้ปวดขาข่อย
แล้วก็เอาวางค่ะวางแฮชแท็กนะคะเห็นไหม selection selection to you แล้วก็ทาร์ตพาปังที่ขาดไม่ได้นะคะทุกคนเนี่ยมันเป็นทาร์ตเป็นแฮชแท็กบังคับเนาะจะต้องแฮชแท็ก selection hashtag selection to you hashtag ทาร์ตพาปัง จากนั้นเราก็กดถัดไปได้เลยจ้า แล้วก็กดโพสต์นะจ๊ะข้างบนกดโพสต์ไปได้เลยจ้ะ รอสักครู่จ้ากำลังนี่อยู่นะจ๊ะกำลังดาวน์โหลดมาแล้วไม่มีทุนก็ทำธุรกิจได้ กับ Selection Selection นะคะ ทีนี้เราจะมาตรงนี้ เห็นปุ่มแชร์ตรงนี้ไหมคะ ปุ่มแชร์ด้านล่างอ่ะแชร์ไปที่ Story ก่อนจ้ะ มาที่ตัว A ใหญ่ A เล็กนะคะ ให้พิมพ์คำว่า
เลี้ยงอ้วนนะ
Selection สยาม SIA นี่สยาม Selection นะคะจิ้มไป
คนมาเอา
กดเรียบร้อยแล้วก็ลากตัวนี้ค่ะ
ต้นหลังใน3 กิโล เออ
ใช้นิ้วของเรานะคะจิ้มตรงนี้เบาๆ
เป็น9 กิโล
แล้วก็ลากขึ้นมาข้างบน แล้วก็แชร์ไปที่ Story ของคุณจิ้มตรงนี้ค่ะ
เออ
ทีนี้เรารอสักครู่นะคะ
หมายถึง
เห็นไหมแชร์ Story ของคุณแล้วเราก็มาตรงนี้จ้า
อันนี้เขาเขียนให้ว่า เหนียวเพิ่ม 30 100เพิ่มอีกติ
มาตรงที่ปุ่มแชร์อีกครั้งหนึ่งจ้ะ เราก็จะคัดลอกลิงก์เลื่อนมาค่ะ
เป็นจักบาทเป็น9 กิโล
คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะจ๊ะ ออกมาจ้ะออกมาหน้าเว็บไซต์ของเรานะจ๊ะ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย หน้าเว็บไซต์ ให้เราเลื่อนขึ้นไปจ้าเลื่อนนะ
9 กิโลก็หมายถึงว่าเป็น270 บวก 190แม่นบ่
เลื่อนขึ้นไป แล้วก็มีคำว่าส่ง task ตรงนี้นะจ๊ะ นี่ วางข้างบนเลยจ้า
คนใดโชคกันไรเอาโลด
วางแถวข้างบนว่างๆตรงนี้นะจ๊ะ เห็นไหม
อัน9กิโล
เลื่อนดูซิ
เหนียวบ้าน 32 190
โอเคเลยลิงก์ถูกต้องนะคะ HTTP เนาะ
เหนียวใบ 30 เป็นมันคือสิหลายแถมมึงคือบ่เคยกินหลายขนาดนี้
จากนั้นเราก็จะทำการส่ง task ตรงนี้จ้ะ จ้ำส่งเลย กลับสู่ My Daily Task จ้ะนี่
460 บาท ถูกว่า 460
ทีนี้เรารอตรวจสอบค่ะทุกคนนะคะ
เออ
พิเศษผ่านแค่หนึ่งงานก็สามารถทำ
ผู้ใดผู้ก็สิได้จ่ายตัว
task อื่นได้เลยจ้ะทีนี้แม่ปานมั่นใจมากเลยว่า task ข้อนี้แม่ปานผ่านแน่นอนจ้า
รวมเป็น9 กิโลแม่นบ่
รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะพาทำ task ต่อไป ใครที่คนใหม่นะคะ อยากจะทำ task ผ่านง่าย ๆนะคะดูคลิปแม่ประวานแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ อยากจะให้ทำ task ข้อไหนแจ้งมาได้เลยนะจ๊ะ
เป็น460 บาทจ้า
และเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า